สวัสดีค่ะ เจ๊ไฝบันเทิงมาแล้วแม่ พัฒนาการความมุ้งมิ้งของตะหลิงเต๊าะหนูออม ช่วงนี้คือดีต่อใจมากแม่ ทั้งเต๊าะทั้งอ้อน ทั้งแกล้งทั้งหึง แบบเลเวลอัพไม่พัก ใครจะไปทนไหว แม่จ๋ารวมตัวกันให้ไวเลยค่ะ เพราะวันนี้เจ๊ไฝมีเรื่องเด็ดเรื่องเผ็ดเรื่องฟินเบอร์หมื่น แบบที่แม่ๆฟังแล้วต้องร้องว่าหัวใจจะวาย พูดเลยว่าพัฒนาการความมุ้งมิ้งของตะหลิงกับยัยหนูออม ไม่ใช่แค่ขยับขึ้นทีละเลเวล แต่พุ่งทะยานเหมือนตรวจ ATK แล้วขึ้นขีดเข้ม 2 ขีด ตอนนี้คือไม่ได้แค่เต๊าะเบาๆแล้วนะคะ แต่ระดับเต๊าะแบบลงทะเบียนหย่ากับแม่บ้านไปแล้วครึ่งตัว ช่วงแรกๆ แม่ๆจะเห็นตะหลิงเต๊าะแบบปกติ เต๊าะแบบคนทั่วไป แต่พักหลังมานี้ โอ้โห น้องหลิงของน้องออม ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เหมือน up skill จากเต๊าะทั่วไปเป็นเต๊าะสายมัดใจแฟนเด็กไปแล้ว น้องออมนี่คือเป็นสายออดอ้อนตลอดเวลา ขนาดแก้วน้ำยังไม่ต้องขอ drop ไว้ น้องยกไปให้เองพร้อมสายตาอ้อนมุกไม้ตาย สายหึงเชิงรุกของหนูออม เรื่องนี้เจ๊ขอพูดแบบไม่อ้อมค้อม น้องออมเท่ากับสายหวาน บวกหึงน่ารัก บวกป่วนหัวใจ วันที่พี่หลิงบอกว่าจะไปดินเนอร์กับสาวฮ่องกง โอ้โห แบบไม่ใช่นางเอกธรรมดาเลยนะคะ น้องลุกลุกทันที เตรียมยึดหัวใจคืน รีบงัด trick ขึ้นมาเลยว่า พี่หนูอยากไปทะเล นี่ไม่ใช่แค่หึงธรรมดานะคะ แต่เป็นหึงระดับ call center พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง ไม่มีวันหยุด ไม่มีพักเที่ยง แม่แม่ฝั่งไหน ฝั่งหลิง หรือฝั่งออม ในโมเมนต์นี้ตาหลิงคือเท่ cool สุภาพ นิ่ง แต่เชือดนิ่มๆ ได้ตลอดเวลา ส่วนหนูออมคือหวาน บวกขี้อ้อน บวกขี้หึงแบบ cute ๆใครฟังแล้วไม่ฟิน คือใจเป็นเหล็กกล้าแล้วลูก โอ้ยจะเลือกฝ่ายไหนดี เจ๊บอกเลย ไม่ต้องเลือกจ้า แม่แม่เรือคู่ เราเชียร์ทั้งลำ เดือน 11 แล้วจะไปเมื่อไหร่ ตอนนี้คือทั้งด้อม ทั้งแม่แม่ปั่นหัวแทบจะเปิดปฏิทินดูวันให้เลยค่ะ มีทั้งทะเล ภูเขา ดินเนอร์หรู วิวห้องพักแบบคู่รัก โอ้ยแม่จ๋าบรรยากาศมันมาแล้ว หัวใจมันจะดิ้นจะร้อง รีบไปสักทีได้ไหมคะ ความรักไม่ได้บอกด้วยคำพูด แต่บอกด้วยการกระทำความมุ้งมิ้งของคู่นี้ มันไม่ได้เกิดจากคอนเทนต์ แต่มันเกิดจากเคมีที่ตรงกัน แกล้งกันแล้วหวาน แบบที่พูดแค่ว่าจะไปดินเนอร์กับสาวฮ่องกง ก็กระตุกให้คนหึงน่ารักน่ารัก แล้วชวนไปเที่ยวแทน คือสัญญาณว่าฉันอยากอยู่กับเธอที่สุดแหละ แค่นั้น ถ้าแม่แม่ๆพร้อมแล้วช่วยตะโกนออกไปดัง ๆ ว่า รักนะคะตะหลิงหนูออม ไปเที่ยวได้แล้วค่ะ อย่าดองทริปนะคะ แม่แม่ๆปูเสื่อรอแล้ว ฟินเหมือนกันใช่ไหมล่ะคะ ใครมโนเหมือนเจ๊ขอกำลังใจหน่อยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊ด้วยนะคะ จะได้มีแรงไปส่องโมเมนต์รอบต่อไป รับรองแซบฟินจิกหมอนขาด เหมือนเดิมแน่นอน รักทุกคอมเมนต์ รักทุกยอดวิว รักทุกแม่เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ